ภาพประสบการณ์แล้วกันครับ
ใช่ค่ะนะคะโอกาสนี้ขอเรียนเชิญค่ะ คุณจูเซเป้ท่านประธานผู้บริหารบริษัทเนสเล่พรีน่ากลุ่มประเทศอาเซียนนะคะขึ้นมอบค่ะของรางวัลให้กับผู้เข้าแข่งขันตรงนี้ด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวมี lucky fan รอเลย ต่อไปนี้จะมี lucky fan อีกอันหนึ่ง โอ้โห มอบให้เลยอะบอกเลย
โอเค
โอกาสนี้ใครยังไม่เลี้ยงแมวบอกเลยมีอาหารแมวเป็นของรางวัลรอแล้ว ต่อไปไปซื้อแมวด้วย ใช่ไหมตอนนี้มี Purina One เป็นอาหารแมวแล้วเลี้ยงแมวหรือไม่ไม่รู้ แต่ตอนนี้คุณมีอาหารเกรด super premium จากทาง Purina One แล้ว วันนี้นะคะ ภายในบูธของเราค่ะ โดยเฉพาะนะคะ Purina One ค่ะลดราคาพิเศษเลยจาก 10ลดราคาพิเศษเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่ะ แบบเม็ดหรือแบบเปียกนะคะ ยังมีโปรโมชั่นค่ะลด 11ถึง19%และอย่างอาหารเปียกนะคะ ซื้อ 4 แถม 1 อีกด้วย รวมถึงนะคะ วันนี้ใครยังไม่เพิ่มเพื่อนไปเพิ่มเพื่อนที่ไลน์ OA ตรงนี้ได้เลย ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะจะบอกว่าเขายังมีค่ะ เป็น อาหารเปียกมอบให้1ซองด้วยนะคะ ไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะฉันครูเห็นไหมมาเต้นมาเต้นนะคะ อันนี้คือผ่านการคัดเลือกมาแล้วจากทั่วทุกมุมของประเทศนะคะ โอเคนะคะ โอเค ขอบคุณคุณจูเซเป้มากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ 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 โอเคค่ะ ต่อค่ะน้องไบร์ท
ครับผม
เมื่อกี้นี้มี SMS